สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โบพาแม่มาซื้อกล้วยที่ข้างล่างบ้านค่ะ ตอนแรกที่มาถึงนะคะ แม่ก็บอกว่า ขอจับดูนิดนึงไม่ซื้อหรอกเพราะว่ามันแพงนะคะ กล้วยลูกหนึ่งก็ประมาณ หกสิบ โครนานะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะคะ ก็ประมาณ สิบ บาทค่ะ สิบ กว่าบาทเนี่ยแหละนะคะ แม่ก็จับพลิกไปพลิกมาโบก็บอกว่าซื้อสินะคะ แม่ก็ไม่เอาละแม่จะกลับแล้วนะคะโบก็เลยบอกว่าอ่ะแม่นี่เราซื้ออันนี้แหละ หก ลูกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็ สามร้อย โครนานะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกสิบ กว่าบาทเองค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็แบ่งคนละครึ่งกับแม่ค่ะ แล้วก็ให้แม่เลือกตอนแรกนึกว่าแม่จะเลือกอันข้างนอกแต่ไม่ค่ะแม่เลือกอันข้างใน แล้วก็เดินกลับบ้านนะคะ อันนี้เราก็ลองกินดูแม่บอกว่าอร่อยมาก แม่บอกว่าเนี่ยว้าว กล้วยลูกใหญ่ด้วยแล้วก็หวานด้วยนะคะ ซึ่งกล้วยเนี่ยหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย